ปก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  ฟักเองพี่น้อง ฟักหมูไว้สิลาบเองจ้ะ ข่อยบ่เอาหมูสับพี่น้อง บางเทื่อ บ่มีเวลาก็เอาหมูสับอยู่จ้ะ <coughs> ถ้าเรามีเวลาก็ ฟักเนื้อหมูเราฟักเองมันจะอร่อยกว่า มันจะแซ่บกว่า มันจะอันนี้กว่า ได้รสชาติกว่า ถึงรสชาติอร่อยกว่าจ้ะพี่น้อง ต้องฟักแหลกแห้งพี่น้อง เนื้องัวก็บ่มีบี มีดี มีบีงัวใส่ก็ กินลาบหมูนี่ล่ะเฮ็ดสุกๆกิน ลาบหมูใส่ตับใส่หนังเนาะพี่น้องเนาะนี่ตับจ้ะนี่ตับ มันนี่ก็ หนังที่ต้มแล้วจ้ะ พอแล้วก็ขอตัวฟักเนื้อแล้วก็สิหั่นหนังพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดคำจ้ะ ปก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  ฟักเองพี่น้อง ฟักหมูไว้สิลาบเองจ้ะ ข่อยบ่เอาหมูสับพี่น้อง บางเทื่อ บ่มีเวลาก็เอาหมูสับอยู่จ้ะ <coughs> ถ้าเรามีเวลาก็ ฟักเนื้อหมูเราฟักเองมันจะอร่อยกว่า มันจะแซ่บกว่า มันจะอันนี้กว่า ได้รสชาติกว่า ถึงรสชาติอร่อยกว่าจ้ะพี่น้อง ต้องฟักแหลกแห้งพี่น้อง เนื้องัวก็บ่มีบี มีดี มีบีงัวใส่ก็ กินลาบหมูนี่ล่ะเฮ็ดสุกๆกิน ลาบหมูใส่ตับใส่หนังเนาะพี่น้องเนาะนี่ตับจ้ะนี่ตับ มันนี่ก็ หนังที่ต้มแล้วจ้ะ พอแล้วก็ขอตัวฟักเนื้อแล้วก็สิหั่นหนังพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดคำจ้ะ หวดใกล้สิได้ ถอยหวดใหม่ละจ้ะพี่น้อง อืม น้อง สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อยู่ดีไม่แห้งกันเนาะค่ะเนาะมาเด้อพี่น้อง สีเย็นค่ะเขาสีเย็นกันเลยปิดกวางไว้เพราะว่า เย็นไว้ไว้เขา มาพี่น้องมากินเขา ว่าได้แบ่งเลยพี่น้อง ปอก ลาบหมูยั่วๆจ้ะ จักหนังจักตับ มาจ้ะพี่น้องมาจ้า ลาบหมูยั่วๆจ้า แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่า อยากจางไปนิดหน่อยจ้ะ ข่อยเป็นคนกินเค็มเนาะ โอ้ย เดี๋ยวก็สิไปหาส่วนมาสด ผักหลายหลายกินผู้เดียว เป็นจังจาง ขาดอย่างเนาะ มันผสมบ่ ลาบมังย่องตัวพี่น้องมันเลยลาบแล้วก็เลยลาบหลายค่ะ ถ้ามันบ่หมดก็ขัวไว้ อืม